ใครก็ตามที่เลี้ยงลูกแบบบังคับเขาตลอดเวลาหรือว่าสั่งตลอดเวลาอย่างเงี้ยเขาจะตัวเล็กตลอดตอนเด็กๆเพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์มีเสียงกับพ่อแม่อยู่แล้วเพราะเขาตัวเล็กแต่วันใดวันหนึ่งที่เขาโตขึ้นเริ่มมีความเป็นอำนาจในตัวเองโดยการที่เขามีอาชีพมีเงินและมีความเป็นผู้ใหญ่และในตัวดังนั้นเขาก็อาจจะแบบชอบสั่งผัวชอบวางอำนาจเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะเราคิดดูว่าเราอยู่กับแม่มาเป็นสิบปีอ่ะมันเกิดความคุ้นชินของสมองที่มันอึดอัดมันเก็บกดอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเขาจะรู้สึกอยากมีอำนาจจิตใต้สำนึกมันจะอยากมีอำนาจเพราะถูกสั่งมาตลอดตัวเล็กมาตลอดดังนั้นวันหนึ่งที่เขามีอำนาจมีเงินเองแล้วมีอาชีพเองแล้วยืนเองแล้วแล้วก็มีบ้านเองแล้วมีรถเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยไอ้จิตใต้สำนึกตรงเนี้ยมันจะขับเคลื่อนตัวเขาเวลาที่เขาไม่ถูกใจเขาจะอยากได้ดั่งใจมากๆก็จะสั่งสั่งคนที่อยู่กับเขาอะดังนั้นคนที่อยู่กับเขาคือจะรับเต็มใครก็ตามที่มีแม่ขี้บ่นขี้เอาแต่ใจอะไรแบบนี้นะเราทำความเข้าใจก่อนว่าแม่โตมาแบบเนี้ยโดนบังคับตลอดไม่มีอำนาจในตัวเองตอนนี้เขาแค่อยากมีอำนาจเขาอยากระบายความไม่ถูกใจของเขาเขาต้องการความถูกใจเป็นหลักดังนั้นเท่ากับว่าเมื่อไหร่ที่ไม่ถูกใจเขาจะบ่นเก่งมากเลยเพราะสมองเขาไม่ถูกใจสมองมันเครียดพอสมองมันเครียดเราก็เข้าใจเขาดิว่าเออมันก็แค่ สมองเครียดแหละวะพอเขาถูกเลี้ยงดูมาแบบเนี้ยเขากลายเป็นแบบไม่ได้ดั่งใจไม่ได้อะกูต้องทำให้มันได้กูชอบชนะเราทำให้แล้วนี่ถ้าเราทำให้แล้วเราต้องสนใจการบ่นของเขาต่อไหมปล่อยผ่านให้มันผ่านไปซ้ายแล้วออกขวาไปเลยแล้วใจเราจะไม่ทุกข์เพราะว่าอะไรเราเข้าใจเขาไงเราทำความเข้าใจก่อนเราจะลดการเกลียดพอลดการเกลียดได้ทุกข์จะน้อยค่ะเพราะการที่เราเกลียดเขาอยู่แบบนั้นแล้วเขาบ่นเราอยู่อย่างนั้นแล้วเราเราไม่ได้ทำความเข้าใจแล้วเราจะแบบขึ้นอ่ะ จะบ่นอะไรทั้งหนาอะไรเงี้ยแล้วเราจะโมโหแล้วก็จะอยู่ไม่ได้เราก็จะอึดอัดไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยเออแล้วเราก็จะแบบเลิกขอเลิกไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วเพราะเราทุกข์เพราะเขาบ่นนั่นแหละแต่สุดท้ายพอมึงเลิกไปนะเราคิดว่าหนีคนนี้แล้วมึงจะรอดจากคนต่อไปเหรอเมื่อไหร่ที่เราทำความเข้าใจแล้วเราจะเกิดการยอมรับเหมือนคล้ายๆว่า เราตากผ้าแล้ววันนี้แม่งเอ้ยอยู่ดีฝนตกขึ้นมาช่วงนี้เป็นฤดูร้อนทำไมฝนมันตกวะเราทำความเข้าใจก่อนอีห่าพายุเข้าอ๋อมันมาจากจีนนะความกดอากาศสูงเย็นร้อนต่ำมันเลยทำให้ประเทศไทยฝนตกมึงทำความเข้าใจก่อนแล้วมันจะเกิดการยอมรับว่าอ๋อช่วงนี้ต้องพายุแหละว่ะช่วงนี้กูต้องพกร่มแล้วว่ะอยากจะคุยกับนิกกี้นะคะในการลงลึกแบบเฉพาะบ้านเราเฉพาะตัวเราเฉพาะความเป็นเราจริงๆชีวิตเราเองเราวิเคราะห์ชีวิตเราเองไม่ละเอียดได้เท่ากับคนที่อยู่นอกเกมหรอกใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวกับนิกกี้ก็ทักเข้ามาได้นะคะที่ ไลน์ แอดนี้ถ้าใครที่ชอบแนวทางของจิตวิทยาชอบหลักคิดที่มันเป็นในจิตวิทยาก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ